เก็บคณิต1ไม่ทันแล้ว ไฟลนก้น ทำยังไงดี พี่เล่าแบบนี้ จากพี่เนี่ยเคยช่วยให้เด็กๆที่แบบไฟลนก้นพื้นฐานไม่ดีไม่ได้คณิตเลย แต่พลิกกลับมาทำ50 บวกบวกได้หลายคน อันนี้จะเป็นรีวิวให้ดูบางส่วนว่าแบบเฮ้ยพี่เคยช่วยให้เด็กๆที่แบบเขาเพิ่งเตรียมตัวเขาไม่ได้คณิตเลยเขาไม่มีพื้นฐานแต่เขาพลิกกลับมาทำ50 บวกบวกได้หลายคนเนี่ยเป็นรีวิวบางส่วน หลังจากนั้นต้องเล่าว่าการที่แบบเราจะทำ40 บวกบวก50 บวกบวกได้เนี่ยคำนี้เลยนะไม่จำเป็นต้องเก็บทุกบท ไม่จำเป็นต้องเก็บทุกบทอย่างตอนพี่เองเนี่ยที่พี่สอบติดวิศวะลาดกระบังเนี่ย คือถึงแม้พี่สอนเลขชอบคณิตก็จริงนะพี่ทิ้งคณิตไป4บทเพราะว่าอะไร เก็บไม่ทัน เก็บไม่ทันด้วยมีฟิสิกส์ด้วยมี PAT 3ด้วยทิ้งแม่งเลย4บททิ้งคือเจอแล้วมั่วไม่มีความลังเลแล้วโห ทิ้งตีโกแล้วตอนสอบจะต้องกลับไปอ่าน มั่วเลยดิ่ง choice ไปเลย เนี่ยคือสิ่งที่มา confirm ว่าแบบเฮ้ย สอบติดได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเก็บทุกบทอย่างถ้าพี่แนะนำนะไอ้บทเมื่อกี้ก็ด้วยพี่จะแนะนำเป็น3บทออกง่ายก็จะมีเซตมีตรรกศาสตร์มี Expo Log เห็นไหมเมื่อกี้ pattern เดิม concept เดิม Expo Log และก็จะเป็น3บทออกเยอะก็ลำดับอนุกรมแคลคูลัสสถิติเนี่ยถ้าใครเพิ่งเริ่มเพิ่งเตรียมตัวไม่อยากให้ถอดใจยังทันเพราะอย่างที่บอกคือสอบติดได้ไม่ต้องเก็บทุกบทเราเอาอันนี้ก่อนก็ได้3บทออกง่ายเอาเซตก่อนก็ได้เอาตรรกศาสตร์ก่อนก็ได้เอา Expo Log ก่อนก็ได้แล้วค่อยพลิกมา3บทออกเยอะ เท่านั้นเลยยังไงก็ทัน ยังไงก็ทัน และ หลังจากเราเก็บเนื้อหาหมดแล้วพวกเนี้ยตามไอ้6บทเนี้ย ค่อยลุยข้อสอบเก่าคณิต1ยังไงก็ต้องลุยอ่ะ เพราะอย่างเมื่อกี้อ่ะการที่แบบเราจะมาทำปี68ได้เห็นปะพี่ต้องปี6ก่อนนะหลักการ66ก่อนนะแล้วค่อยมาหลักการ67นะจะจริงๆในนี้มันเขียน5ปีย้อนหลังใช่ไหมจริงๆ3ปีย้อนหลังก็ได้5ปีย้อนหลังก็ได้10ปีย้อนหลังก็ได้เอาที่เราไหวอ่ะไม่ต้องไปแข่งกับใครเพราะว่า เราต้องวิ่งอยู่ในลู่ของเราเพราะว่าเป้าหมายของเราคือทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เราไหว เนี่ยคือเป้าหมายที่แบบพี่ว่ามันเพียงพอต่อการสอบติดนะทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เราไหวให้เราตอบตัวเองว่าพี่5ข้อวันนี้เต็มที่แล้วนั่นแหละ พอแล้วสำหรับการสอบติด และสุดท้ายก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่อยากไปลองเองเพราะแบบแม่งพลาดแล้วมันพลาดเลยพี่จะแนะนำเป็นคอร์สใหม่ จะสอนเป็นคอร์สใหม่ชื่อว่า6บท ทำ40 บวกบวก จบได้ใน1เดือนเป็นคอร์สคณิต1 6บททำ40 บวกบวกไม่ค่อยได้โปรโมทนะคอร์ส6บทคณิต1ทำ40 บวกบวกจบได้ใน1เดือนก็จะมีฟรีหนังสือ4เล่มรายละเอียดประมาณนี้ เหมาะสำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานไม่ได้คณิตเลย และต้องการขั้นต่ำนะ ต้องการขั้นต่ำแค่แบบพี่ ผมแบบอยากได้ 30 บวกบวก30ถึง50คะแนน เพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยที่มีน้องจะมาสมัครคอร์สแบบตอนแรกเขาจะมาสมัครคอร์สแพ็คใหญ่ไงที่แบบ 6,700 บาทคอร์สแพ็คเต็มอ่ะ แต่เขาบอกพี่ว่าพี่ครับ ผมต้องการแค่ 35 คะแนนอะเอาแค่ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำอะผมไปลงคอร์สแพ็คใหญ่ได้ไหม จริง ๆ ก็ได้ แต่ว่ามันไม่คุ้มกับเขาอะ ถูกไหมมันไม่คุ้มกับเงินที่เขาจ่าย 6,000 กว่าบาทอะแล้วเหมือนพี่ไปโกหกเขาอะได้ครับลงอันนั้นเลย พี่จะได้เงินเยอะเลยมันเหมือนไปโกหกเขาอะพี่แนะนำมันเนี่ย พี่บอกเขาเลยว่าเฮ้ยคอร์สเนี้ยแม่งเอาอยู่ 2,900 save เงินด้วยจะได้มีเวลาไปลงวิชาอื่นไปทำอย่างอื่น 30 บวกบวกไอเนี้ยแม่งเอาอยู่ และในคอร์สนี้ยังไงบ้างวะพี่ ทวนเนื้อหา จะมีการทวนเนื้อหาให้ในชนิดไอ้คำว่าทวนเนื้อหาเนี่ย มันจะทวนในชนิดที่ว่าไม่เคยเรียนมา ก็เรียนรู้เรื่อง และหลังจากนั้นค่อยปิดท้ายด้วยข้อสอบเก่า 5 ปีย้อนหลังไอ้คณิต1เมื่อกี้ก็ทั้งคอร์สเนี่ยประมาณ 40 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเกิดเราแบบอยากได้มากกว่า 50 คะแนนอะคอร์สนี้ไม่เหมาะ ต้องบอกตรงๆว่าคอร์สนี้ไม่เหมาะ เพราะมันแค่ 6 บทไง พี่ก็จะแนะนำเป็นคอร์สที่แบบเด็กๆ สมัครกันเยอะสุดก่อนหน้ามาลัยก็ยังมีคนสมัครคอร์สคณิต A level สำหรับเด็ก 69 ใครที่อยากเก็บมากกว่าบทไม่มีพื้นฐานไม่ได้คณิตเลย และอยากทำมากกว่า 50 50 บวกบวกจะแนะนำเป็นคอร์สนี้เป็น คอร์สเต็ม แต่ถ้าแบบพี่ ที่ผมฟังพี่เล่ามาเนี่ย ผมแม่งมีพื้นฐานมาแล้วอะผมเรียนในห้องมาแล้ว หรือผมเรียนที่อื่นมาแล้ว ผมเก็บอันอื่นมาแล้วอะพี่ก็จะแนะนำเป็น คอร์สตะลุยโจทย์คณิต A level เหมาะสำหรับน้องที่มีพื้นฐานมาแล้ว และอยากลุยข้อสอบเก่าที่ไม่ใช่แม่ง 5 ปีแล้วอะ10 ปี จริงๆแม่งไม่ใช่ 10 ปีย้อนหลังพี่พูดผิด 14 อีกครั้ง พี่เสกหรือเปล่าเนี่ย14 ปีย้อนหลัง ก็ปี 55 ยัน 68อะ14 อีกครั้ง 14 ปีย้อนหลัง ไม่ใช่ 10 ปี แบบชุดใหญ่จัดเต็มแม่งรวมแม่งครบทุกแนวหมดแล้ว ก็ไอ้2,990 เมื่อกี้ลืมบอก 4,800 และสุดท้ายอย่างที่พี่คุยตอนแรกก็จะเป็นโปรแพ็คคู่ ถ้าใครแบบอยากได้ทั้งคณิต A level ทั้งตะลุยโจทย์ก็จะเป็นโปรแพ็คคู่2,000เอ้ยขอโทษ 6,700 บาทประมาณนี้ ซึ่งถ้าใครสนใจ ตรงไหนหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็บ้านเขียวแม็ก_ดาบมีตัว at sign ด้วยครับ และพี่ชัวร์มาก ๆ มั่นใจมาก ๆ ว่าทุกคอร์สจะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน